และนี่คือการแข่งขันของ Tarra และ Joker ulti เท่านั้นที่จะช่วยให้พวกเขาอยู่รอดได้ โดยเขาจะใช้ ulti วิ่งหนีให้เร็วที่สุดและมาถึงเป้าหมาย โดยเวลาที่กำหนดรอบแรกเป็นของเธอ Tarra นั่นเอง ดูว่าจะเป็นยังไง ไปดู Tarra เปิด ulti สับรัวๆ โค้งแรกสบายเลยครับ ไปอีกหนึ่งโค้ง ข้างหน้านี่เลย โค้งไปแล้วสอง โค้งสามยังสบายเลยครับ Tarra บอกว่าไม่สนครับ สับ ulti ไปรัวๆอย่างเดียว นี่ครับจังหวะโค้งอย่างน่าอัศจรรย์ เข้าโค้งสุดท้ายแล้ว โค้งออกมา เรียบร้อยนะฮะ เราจับเวลาไว้แล้วนะครับ ทำเวลาไป สี่สิบเจ็ด วินาทีนะครับ มาต่อที่ Joker สายโหดกันนะครับ หลายคนจับตามองที่เซิร์ฟ beta รอที่จะมาเซิร์ฟไทยนะครับ แต่ว่าคงอีกนานนะครับกว่าจะมา ตอนนี้เรามาประประชันกันนะครับว่า Joker จะผ่านมันไปได้ไหม รอเวลาของคณะกรรมการ เริ่มครับจังหวะนี้ skill สอง Joker สับรัวๆไปเลย โอ้โห อมตะด้วยครับจังหวะนี้ ulti เอ้ยไม่ใช่ ulti skill สอง สับรัวแหกโค้งมา แสดงว่า skill สองใช้ยากนะครับ เพราะว่าถ้าใช้แล้วมันจะตรงไปเลย จังหวะนี้ต้องใช้เป็นจังหวะนะครับ แต่เร็วมาก skill สอง โค้งสุดท้ายเลยครับข้างหน้า ไอ้ข้างหลังปะวะ โค้ง จังหวะนี้ทำเวลาไปเท่าไหร่ โอ้โห เวลา สี่สิบสาม วินาทีนะครับ โอ้โห ถือว่า Joker ชนะไป โยโย่อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมนะยู
I'm like